เราจำได้ว่าตอนนั้นเท้ามันพาไปเอง เจอประตูไม้เก่าๆ ซ่อนอยู่หลังกองฟางในยุ้งฉางร้าง พอเปิดเข้าไป กลิ่นอับชื้นกับความมืดก็โถมเข้ามา เราตัดสินใจก้าวลงบันไดไปสำรวจ พอเท้าแตะพื้นปูนเย็นเฉียบ ประตูก็ปิดลงดังโครม ไฟฉายในมือสั่นริก เราลองหมุนลูกบิด ดึง ดัน แต่มันไม่ขยับเลย เหมือนถูกผนึกไว้จากด้านนอก ความมืดในห้องใต้ดินมันหนากว่าที่เคยเจอ เราเดินสำรวจไปทั่ว ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีช่องระบายอากาศ ผนังทุกด้านเป็นปูนเปลือยเปล่า ไร้ทางออกใดๆ เราเริ่มได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนเสียงคนกระซิบจากความว่างเปล่า ยิ่งฟังก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก เราเรียกหาใครสักคน แต่มีเพียงเสียงสะท้อนกลับมา และเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะล้อมรอบตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เรารู้สึกเหมือนมีลมหายใจรดต้นคอ ไม่ใช่ลมปกติ แต่เป็นลมเย็นเยือกที่ทำให้ขนลุกซู่ เรากรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งชนผนังซ้ำๆ หวังว่าจะเจอทางออกที่ซ่อนอยู่ แต่ไม่มี มีเพียงความมืดและเสียงกระซิบนั้นที่เริ่มกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ รอบตัวเรา และเราก็ตระหนักได้ว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องใต้ดินที่ไม่มีทางออก แต่มันคือหลุมศพที่รอเรามานานแล้ว เราไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แสงจากไฟฉายค่อยๆ ริบหรี่ลงไป พร้อมกับความหวังที่เหลืออยู่ จนตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ในความมืดมิดของห้องใต้ดินนั้น ไม่ได้ออกไปไหนเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง